เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะมาอัปเดตปัญหาราคาปาล์มน้ำมันตกต่ำนะคะ จับตาภูมิธรรมเรียกประชุมด่วน เจ็ด มิถุนายนนี้ถกแก้ปัญหาราคาปาล์มน้ำมันตกต่ำ พร้อมอัปเดตราคาเคลื่อนไหวผลปาล์ม นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมหลังกรมการค้าภายใน บีบให้โรงสกัดน้ำมันปาล์มรับซื้อปาล์มไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ สี่จุดห้าศูนย์ บาท เกษตรกรขายผลปาล์มได้ราคาเท่าไหร่มาอัปเดตกันนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะ นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยม อธิบดีกรมการค้าภายใน ได้ทำหนังสือถึงนายกสมาคมโรงสกัดน้ำมันปาล์ม ถึงแนวทางแก้ไขปัญหาราคาผลปาล์มน้ำมัน ราคาผลปาล์มน้ำมัน ระบุสาระสำคัญ โรงงานสกัดน้ำมันปาล์มรับซื้อผลปาล์มในราคาไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ สี่จุดห้าศูนย์ บาท และหากผลผลิตสุกเต็มที่มีคุณภาพดีให้ปรับราคาเพิ่มขึ้น สอดคล้องกับอัตราสกัดน้ำมันปาล์มนะคะ หากพบว่ามีการรับซื้อผลปาล์มในราคาที่ไม่สอดคล้องกับคุณภาพ และราคาน้ำมันปาล์มดิบอาจเข้าข่ายเป็นการจงใจทำให้ราคาต่ำเกินสมควร หรือทำให้เกิดความปั่นป่วน ซึ่งราคาสินค้ามีโทษสูงสุดจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปี หรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับตามมาตรา ยี่สิบเก้า และโทษตามมาตรา สี่สิบเอ็ด พรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ล่าสุดนายพันศักดิ์จิตรัตน์กรรมการในคณะกรรมการนโยบายปาล์มน้ำมันแห่งชาติหรือกนป.ก็ได้อัปเดตว่าในวันที่ เจ็ด มิถุนายนนี้จะมีการประชุมกนป.โดยนายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เป็นประธานการประชุมซึ่งจะมีเรื่องเพื่อทราบนะคะ หนึ่ง สถานการณ์ปาล์มน้ำมันและน้ำมันปาล์ม สอง การลงพื้นที่ตรวจการรับซื้อน้ำมันปาล์ม สาม แนวทางแก้ไขปัญหาราคาน้ำมันปาล์มตกต่ำจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเศรษฐกิจครั้งที่ หนึ่งทับหกเจ็ด กรณีราคาซื้อขายไบโอดีเซลหรือ บี หนึ่งร้อย กับผู้ค้าน้ำมันมาตรา เจ็ด แห่งพรบการค้าน้ำมันเชื้อเพลิงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม และนอกจากนี้ยังมีเรื่องเพื่อพิจารณานะคะ ได้แก่ หนึ่ง ปรับเพิ่มความถี่ในการแจ้งข้อมูลรับซื้อผลิตและราคาผลปาล์มและน้ำมันปาล์มของโรงของโรงงานสกัดน้ำมันปาล์ม สอง โครงการบริหารจัดการสมดุลน้ำมันปาล์มปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และ สาม ทบทวนคำสั่งแต่งตั้งคณะอนุกรรมการคณะทำงานขับเคลื่อน กลไกบริหารจัดการเพื่อแก้ไขปัญหาน้ำมันปาล์มและน้ำมันปาล์มนะคะ ห้า จังหวัดภาคใต้เพื่อแก้ไขปัญหาน้ำมันปาล์ม วันนั้นที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ลงมารับฟังปัญหาชาวสวนปาล์ม ผมก็ได้กล่าวกับรัฐมนตรีว่าภาคเกษตร เป็นภาคที่สำคัญ หากอยากยึดพื้นที่ครองภาคใต้ จะต้องดูแลปาล์มและยางพาราให้ได้ นี่คือหัวใจสำคัญ อัปเดตราคาผลปาล์มตั้งแต่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ กรมการค้าภายในให้โรงงานสกัดน้ำมันปาล์มรับซื้อผลปาล์มในราคาไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ สี่จุดห้าศูนย์ บาท อัปเดตล่าสุดนะคะ นายภูมิธรรมเรียกประชุมด่วนในวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่จะถึงนี้นะคะ เพื่อถกแก้ปัญหาราคาปาล์มน้ำมันตกต่ำนะคะ พร้อมอัปเดตราคา พร้อมอัปเดตราคาเคลื่อนไหวผลปาล์มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะคะ หลังจากที่กรมการค้าภายในบีบให้โรงสกัดน้ำมันปาล์มรับซื้อผลปาล์มไม่ต่ำกว่ากิโลกรัมละ สี่จุดห้าศูนย์ บาทนะคะ